อืม
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้กินหอยนางรมเลยพี่น้องกินเพื่อปลุกเร้าอารมณ์โอ้ยบ่แม่นดอกกินเพื่ออัน ความอยากซื่อๆแล้วพี่น้อง <laughs> กินหอยแรงดีพี่น้องเอามื้อนี้ได้หอยนางรมกับยอดกฐินมาเก็บมาเองไม่ยังมวนน้ำตาปิบๆยอดกฐินอ่อนมากๆพี่น้อง เก็บมาเองจากบ้านยาย คำแรกเลยพี่น้องเอ้ย หอยนางรมนี่นานๆกินทีเด้อกินบ่อยก็บ่ไหว มันคึกบ่
มันคือเราไขมันที่ขึ้นไป
<laughs> ขอไอ้นี่นะหมดก่อน อันนี้ไหม นี่ เอาเลย พี่โรด หอมเจียวกรอบๆแล้วก็ พริกเผาแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อคำแรก กินยอดกระถินเข้าไปหวานช่วยๆ หอมมันเข้ากันพี่น้อง เป็นเลย3ตัว แซ่บป่ะเธอ
อืม
หวานดีนะ หวานไงเอ้า หอยเฮียไปแล้ว น้ำจิ้มเปรี้ยวๆอร่อยมาก หอมเจียวกรอบๆแซ่บครับพี่น้อง
ปกติเขาไม่ค่อยกินนะ
มา
อืมไม่หอยเฮีย
ปกติไม่ค่อยกินน้ำหมูอ่ะ แต่วันนี้ นึกไงชวนกินหอยนางรมมาสั่นบ่า นึกไงวะ อยากกินไง
อืม อืมอืมอืม
แซ่บ
มันบอกได้ไหม
หอยสดๆ แม่ค้าบอกเพิ่งแกะมา
แกะเมื่อวานเราคือ
สดเพิ่งแกะมาเอง
แกะตลาดเลย
แม่ค้าแกะแล้วก็มาขายในตลาด ตอนเย็นนั่น อร่อย ขนาดกินทีแซ่บแซ่บ
ถ้าแกะสดต้องแกะเอาตัวเป็นๆมาแกะข้างเห็นอ่ะ
เขาจะมาแกะให้ลูกค้าเห็นไม่ทันขายดิ
นั่นผมเชื่อแน่ว่าจะสด เนี่ย
กินผู้เดียวซะสัว
เผ็ดอ่ะ
พี่เผ็ดดีนะเปรี้ยวดีนะ เข้ากันเลย
ลืมเอาน้ำมาเนี่ย
เผ็ดป่ะ แซ่บ
พอแล้ว
ไปก่อน ไปเลยกันหน่อย
เดี๋ยวคืนนี้นอนตาย
<laughs> ทีนี้ปูใจอ่ะ
แค่นี้คอเลสเตอรอลก็ขึ้นแล้ว
มาพี่น้องมา
เผ็ดนะ ป้า หน้าสดหลาย
มักย่องหลาย ขอเคี้ยวก่อน พี่น้องเฮ้ย
<laughs>
คือสีแห้ง เอาละครับพี่น้องมื้อนี้หอยนางรมสดสดแซ่บแซ่บกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหอมเจียวแล้วก็พริกเผาเข้ากันครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย ก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองสลายครับวันนี้ไปแล้วครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าลืมสั่งไส้กรอกกันด้วยจ้ายังขายอยู่ด้วยจ้า
ไส้กรอกยังขายปกติแล้วพี่น้องเด้อ
2 โลส่งฟรีเหรอ
ใช่
ใช่2 โลส่งฟรีด้วยจ้า
2 โลสั่ง2 กิโลสั่งส่งฟรีนะครับแฟลชเคอรี่
จัดโปรโมชั่นให้จ้าหลังจากออกพรรษา
ครับแล้วก็ 4 กิโลส่งฟรีห้องเย็นนะครับพี่น้องเอาขายคือเก่า <laughs> ขายของพร้อม <laughs> บ๊ายบาย